สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ซี ดี สอนการใช้งาน โปรแกรม Macromedia Dreamweaver เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสี่ ใน ซี ดี นี้จะสอนวิธีการสร้าง website สร้างเว็บเพจ ตลอดจนถึงการปรับแต่งเว็บเพจของคุณให้สวยงาม เพื่อที่คุณจะนำเว็บเพจ แล้วก็ website ของคุณขึ้นไปเผยแพร่บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้นะคะ อันดับแรกนั้นให้คุณทำการเปิดโปรแกรมขึ้นมาก่อนนะคะ โดยการคลิกที่ปุ่ม Start เลื่อนไปที่ All Program ไปที่กลุ่มของไอคอน Macromedia แล้วคลิกที่โปรแกรม Macromedia Dreamweaver เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสี่ เพื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาใช้งาน รอสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากนั้นคุณจะพบกับหน้าต่างแรกนะคะ ที่เริ่มต้นการทำงานกับโปรแกรม Macromedia Dreamweaver เอ็ม เอ็กซ์ สองพันสี่ ตัวนี้จะเป็นคุณสมบัติใหม่ของโปรแกรมที่ใช้ในการติดต่อกับผู้ใช้สำหรับเริ่มต้นในการสร้างเว็บเพจหรือ website ใน dreamweaver นะคะ ในหน้าต่างนี้จะแบ่งกลุ่มคำสั่งออกเป็นกลุ่มคำสั่ง สาม กลุ่มใหญ่ๆด้วยกัน ทางด้านซ้ายมือตรงนี้ Open a Recent Item จะใช้สำหรับในการเปิดเว็บเพจที่คุณเปิดขึ้นมาสร้างหรือแก้ไขล่าสุดนะคะ จะเป็นรายชื่อของไฟล์ต่างๆ ที่คุณเปิดขึ้นมาใช้งาน หรือคุณจะคลิกเพื่อที่จะเปิดไฟล์เว็บเพจที่มีอยู่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของคุณขึ้นมาแก้ไขใน dreamweaver ก็ได้ ส่วนกลุ่มตรงกลางตรงนี้จะใช้สำหรับในการสร้างเว็บเพจใหม่ เว็บเพจใหม่นั้นคุณสามารถที่จะเริ่มต้นการสร้างได้หลายประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล ColdFusion พี เอช พี เอ เอส พี JavaScript แล้วก็อื่นๆนะคะ ทางด้านขวามือนี้จะใช้สำหรับในการสร้างเว็บเพจนะคะ จากเว็บเพจตัวอย่างที่โปรแกรมได้เตรียมเป็นโครงร่างพื้นฐาน เพื่อให้คุณสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในการสร้างเว็บเพจของคุณได้ค่ะ ก็อยู่ในส่วนของเพจดีไซน์ต่างๆ ตรงนี้ แล้วก็จะมีตัว Extend นะคะ ก็คือตัว Extension ของ dreamweaver ด้วยส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะใช้สำหรับในการเรียกเข้าไปดู Help แล้วก็บทเรียนช่วยสอนของโปรแกรม ทางด้านขวามือนี้จะใช้สำหรับในการอัปเดตนะคะ ตัวข้อมูลของ dreamweaver บนอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ อันดับแรกเลยอยากให้คุณเลือกเป็นตัวสร้างเว็บเพจใหม่ในกลุ่มของ Create New ตรงนี้นะคะ ให้เลือกเป็นการสร้างเว็บเพจใหม่เป็น เอช ที เอ็ม แอล ก็คือเราต้องการจะสร้างเป็นไฟล์เว็บเพจว่างๆก่อน คลิกที่คำสั่ง เอช ที เอ็ม แอล ค่ะ